สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วโตเต๋วิถีชาวบ้านนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูผักข้างๆบ้านอีกแล้วนะครับ นี่ก็เป็นกระเจี๊ยบนะครับ ที่ชุดก่อน ที่โตเต๋เคยเก็บไปทำกับข้าวนะครับ ตอนนี้ก็ มีฝักขึ้นมาอีกแล้วนะครับนี่กระเจี๊ยบนะครับ เดี๋ยวไปดูผักอย่างอื่นกันครับ นี่ก็ต้นใบกะเพรานะครับนี่ ตรงนี้หน้าฝนก็จะงามหน่อยนะครับ ไม่เหมือนหน้าแล้งนะครับ ตรงนั้นก็จะมียอดบวบด้วยนะครับ ตรงนั้นเป็นบวบนะครับ บวบเหลี่ยม นี่ก็กล้วยนะครับ แม่แกปลูกไว้ที่สวนนะครับ ไปดูผักต่อไป นี่ก็ต้นขี้เหล็กนะครับ ที่โตเตเก็บไปลวกจิ้ม เมื่อ เดือนก่อนนู่นนะครับนี่ ก็มีการ รัดยอดมาใหม่อีกเรื่อยๆนะครับ พอได้กินนะครับขี้เหล็ก นู่นก็เป็น หน่อไม้นะครับ ก็ไม้ไผ่ที่บ้านนะครับ ก็ สับต้มเรื่อยๆนะครับ แม่แกก็สับต้ม เรื่อยๆพอได้กินนะครับสำหรับหน่อไม้นะครับ ปีนี้นะครับ นี่ก็ต้นกลุ่มนะครับ ที่เขาดอกไป ไปดองนะ แต่โตเต ยอดอ่อนๆโตเตก็กินนะครับ ส่วนข้างบนก็น้อยหนานะครับ แต่โคราชตัวบ้านโตเตเรียกน้อยแหน่นะครับ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายเพื่อนๆดูนะปีนี้ไม่มีเวลาเลยครับ เดี๋ยวไปดูผักต่อไปครับ นี่ก็เป็นป่าสาคูนะครับ เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักด้วยซ้ำไปครับ ว่าต้นสาคูเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับต้นสาคูนะครับ เดี๋ยวแม่แกบอกแม่แกไว้แล้วนะครับ ถ้าขุดเดี๋ยวโตเต๋จะขอถ่ายลงให้เพื่อนๆดูนะครับ สำหรับต้นสาคูนะครับนี่แม่แกก็ปลูกไว้ นะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ ป่าสาคู นี่ก็ยอดขี้เหล็กนะครับ ที่อยู่ข้างบ้าน นู่นกับบ้านที่โตเต๋อาศัยอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูมะเขือพวงกันครับ นี่ก็เป็นต้นมะเขือพวงนะครับ มีหน่วยไหมเนี่ย ก็มีนะครับนี่ หน่วยมะเขือพวงนะครับนี่เยอะแยะเลยนะครับ พอได้กินนะครับ แต่โตเต๋ก็ไม่ได้อยู่บ้านนะครับ คือจะอยู่ก็เฉพาะวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็ไปถ่ายคลิปมั่งไปต่อนกหาเห็ดหาอะไรมั่งก็ไม่ค่อยจะมีเวลาได้เก็บกินนะครับสำหรับ มะเขือพวงนะครับ ส่วนนี้ก็ต้นพริกนะครับ มีเม็ดอยู่นะครับ ต้นพริกนะครับนี่ นะข้างบ้านพอได้เก็บกินนะครับพริก นี่ก็ต้นมะกรูดนะครับ เวลาโตเต๋ทำกับผงกับข้าวก็จะมาเก็บที่ต้นนี้แหละ อายุหลายปีแล้วครับ แต่ว่าเราตัดลงมาทอนลงมาเรื่อยนะครับ เพื่อไม่ให้เขาสูงมากนะครับ ต้นมะกรูดนะครับ นี่ก็น้อยนานะครับ หรือน้อยแหน่นะครับนี่นะโคราชบ้านโตเตเรียกน้อยแหน่นะครับนี่เหลือลูกเล็กๆ คงจะเป็นชุดสุดท้ายแล้วมั้งครับ ที่เหลือเฉพาะที่บ้านชาวบ้านก็มีกระรอกนะครับกระรอกเขาก็จะมากินก่อนนะครับ แล้วเราก็ไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะครับ ไม่ได้เก็บได้อะไรนะครับ ก็ปล่อยไว้ ทิ้งมั่งอะไรมั่งตามธรรมชาติแหละครับน้อยแหน่น้อยนานะแล้วแต่คนจะ พื้นที่จะเรียกครับน้อยแหน่น้อยนาแล้วก็จะมีน้อยหนงครับ ที่โคราชก็ปากช่องนะครับเยอะแยะ พื้นพื้นบ้านเลยครับน้อยแหน่ นี่ก็กระเจี๊ยบอีกแล้วนะครับ อีกต้นหนึ่งนะครับ มีฝักแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องเก็บแล้วครับ เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ต้องทำงานนะกว่าจะมีเวลาหยุดก็อาทิตย์หน้าอีกแล้วนะครับ สองลูกเลยครับต้นนี้ นี่ก็รูกิ้งโก่งนะครับ ที่โตเต๋เคยขุดนะครับ แล้วก็ถ่ายลงให้เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยลักษณะเขาจะเป็นโพนๆอย่างนี้ครับ ช่วงนี้เขาก็จะตัวโตแล้วนะครับ ตัวเกือบเท่านิ้วโป้งแล้วมั้งนะครับ ช่วงฤดูกาลนี้นะครับ แต่วันนี้โตเต๋ก็ไม่ได้ขุดนะครับ เพราะว่า ยังไม่ว่างนะครับ เดี๋ยวไว้ว่างๆค่อยมา ขุดกันใหม่อีกเนาะเพื่อนๆเนาะสำหรับกิ้งโก่งนะครับ หรือจิโปนะครับ แล้วแต่พื้นที่จะเรียกนะครับ เนี่ย รูลักษณะรูเขาจะอยู่เป็นแบบนี้นะครับเนี่ย นี่ก็ต้นอ้อยนะครับ แม่แกปลูกไว้นะครับเนี่ย อ้อยนะครับเนี่ย ไม่ใช่อ้อยที่เขาใส่ ส่งลงน้ำตาลนะครับ อ้อยอันนี้เป็นอ้อยอ้อยข้วนนะครับเนี่ย ครับ ลักษณะจะต่างกันกับอ้อยที่ว่าเขา เข้าลงน้ำตาลนะครับเนี่ยอ้อยตรงนี้ อ้อยข้วนนะครับ ก็ ฟันดีๆก็พอ <laughs> ก็พอกินอยู่นะแต่ช่วงนี้ฟันไม่ค่อยดีนะครับก็ไม่ค่อยมีฟันเคี้ยวนะครับก็ ทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกล้วยกันครับ นี่กล้วยนะครับ อยู่ข้างบ้านเลยนะครับนี่ ออกเครือแล้วนะครับนี่ ก็ตัดหัวปีไปต้มจิ้มน้ำพริกเรียบร้อยนะครับสำหรับกล้วยนะครับ นี่ข้างบ้านนะครับ เพื่อนๆจะเห็นอยู่เนาะอ้าวนี่ครับกล้วย เครือใหญ่อยู่นะนะ สำหรับกล้วยนะครับ ส่วนนี้ก็มันนะครับ มันแดงมันเลือดนะเนาะที่ เขาแกงใส่ปลาย่างปั๊บอันนั้นกันนะครับเนี่ยที่บ้านแม่ก็ปลูกไว้นะครับสำหรับมันนะครับ ปลา ปลามันนะครับ ช่วงหน้าแล้งนะแกก็ชอบขุดไปแกงไปขายนะครับ พอได้ข้าหมากข้าภูแกไปนะครับ เดี๋ยวเราดูผักต่อไปครับ นี่ก็ กอตะไคร้นะครับเพิ่งเห็นน่าจะเพิ่งปลูกนะครับแต่ที่สะพ้ายก็นี่อะไรนี่ ผักชีใบเลื่อยนะครับ นี่ นี่ครับนี่ แกไม่แอบปลูกไว้หรือเปล่านะครับนี่ โอ้มีหลายต้นด้วยนะครับนี่ นะครับ ซึ่งใส่ลาบใส่ต้มนี่หอมนะครับ ผักชีแบบนี้ นี่ครับหอมมากนะครับนี่ อืมอืมกินเลยนะครับ โตเต๋เคี้ยวเลย ปลูกเองแม่ผมไม่ได้ปลูกเองแม่แกปลูกเรากินเองนักเลงพอนะ <laughs> เขาเรียกผักชี น่าจะใช่นะครับ ผักชีใบเลื่อยนะ นะครับเนี่ย ใส่ลาบใส่ต้มหอมเพิ่งจะเห็นนั่นครับ ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยไม่รู้แกมาปลูกไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อครับ นี่ก็เป็นสับปะรดนะครับ ใช้จุกมันมาใช้จุกสับปะรดนะครับ มาปลูกแกก็ปลูกไว้นะครับในข้างบ้านนะครับ ปลูกไว้ข้างบ้านอีกแล้วนะครับ รอดู ว่าจะได้กิน ผลหรือเปล่านะสำหรับสับปะรดต้นต้นนี้นะครับ ไปต่อครับ ส่วนนี้ก็ผักขมนะครับนี่ นี่บางท่านอาจจะรู้จักบางท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับ ทุกวันนี้ผักขมชนิดนี้เขาปลูกขายแล้วนะครับ นี่ก็เป็นผักพื้น พื้นบ้านนะอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับนี่สำหรับผักขมนะครับ ไปต้มจิ้มผัดก็อร่อยนะครับ ผัดน้ำมันหอยก็อร่อยผัดยังไงก็อร่อยนะครับสำหรับผักขมนะครับนี่ นี่ครับนี่ผักขมนะครับ ที่บ้านโตเต๋ก็มีนะครับโตเต๋ก็เก็บไปกินประจำนะครับ ตั้งแต่ยังไม่ทำ YouTube นะครับนี่สำหรับผักขมนะครับ เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักเนาะการ์ตูนเรื่องป๊อปอายนะเนี่ยกินผักขมนะครับ แข็งแรงนะครับ นี่ก็สะเดานะครับ ก็พอได้ กินนะครับสะเดา นี่ก็เป็นบอนนะครับนี่ปลูกไว้นะครับ นี่ครับบอน นะครับ แกงบอนนะคนสมัยโบราณ ที่บ้านโตเต๋ก็มีครับ นี่ก็ต้นกระชายนะครับ นี่ครับ กระชายนะครับนี่ ที่บ้านก็ปลูกไว้อยู่นะครับ หลังข้างๆบ้านนะครับ มีด้วยนะครับ กระชายนะครับ ราคากำลังสูงเลยนะต้นกระชายตอนนี้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ต้นชะพูนะครับ คือแกงใส่ หอยขมใช่ไหม หรือว่ากินกับเมี่ยงกับอะไรนะครับนี่คือ ต้นใบชะพูนะครับ ส่วนนู้นก็ต้นเตยนะครับ เห็นอยู่ไหมเนาะ นี่ครับเตยนะครับ มีนะครับที่บ้านก็แม่แกก็ปลูกไว้นะครับ ส่วนนี้ก็บอนอีกแล้วนะครับ นะครับ ก็อันไหนเราพอประหยัดได้ก็ประหยัดนะครับ ช่วงนี้นะเศรษฐกิจไม่ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูผักต่อไปครับ นี่ก็ชะอมนะครับ วันนี้สายคงไม่ได้เก็บแล้วเพราะว่า มีเมนูหอยเชอรี่อยู่นะครับนี่ชะอมนะครับ ช่วงนี้ ได้กินนะครับ นู่นก็ ต้นกล้วยส้มนะครับ ที่เคยลงให้ดูนะครับ ไม่รู้เป็นเครือหรือยังนะครับ เดี๋ยวไปดูกล้วยส้มกันหน่อยใกล้ๆนะครับ นี่ก็ ต้นกล้วยส้มนะครับ เป็นหัวปีแล้วนะครับนี่ นี่ครับ เดี๋ยวเขาออกผล ผลก็สุกเมื่อไรเดี๋ยวโตเตจะ มาให้เพื่อนดูดูดูกันอีกครั้งหนึ่งครับว่า กล้วยส้มเนี่ยเขามีเอกลักษณ์แบบไหนนะครับนี่ เด็กรุ่นใหม่บางท่านไม่รู้จักนะครับ กล้วยส้มนะครับ ถ้าใครอยากได้พันธุ์ก็ติดต่อโตเตมาได้นะครับ แม่ก็จะได้มีรายได้ด้วยนะครับสำหรับหน่อพันธุ์กล้วยส้มนะครับนี่ นี่ก็จะเป็นป่าถั่วแปบนะครับเนี่ย เก็บกินจนไม่รู้กี่ครั้งแล้วนะครับ กี่รอบแล้วก็ยังนะ ไม่รู้ว่าตอนนี้มีฝักหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูก่อน ดูแล้วนะครับ ถั่วแปบไม่มีฝักนะครับ น่าจะหมดฤดูกาลแล้วมั้งนะครับ นี่ก็อีกอย่างหนึ่งผักปังนะครับนี่ บางคนอาจจะรู้จัก บางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ ผักปังที่บ้านก็มีนะครับ ผักปังเนี่ย แต่ผมไม่ค่อยชอบนะ เวลา ลวกไปแล้วลื่นๆนะ ไงไม่รู้ผมไม่ค่อยชอบกินนะครับ ผักปัง แต่ว่าที่บ้านก็มีนะครับนี่ นะครับ เม็ดเขาจะเล็กๆ สีม่วงๆนะครับ ผักปังนะ หลายๆคนก็รู้จัก บางคนท่านก็อาจจะไม่รู้จักเนาะ ผักปังนะครับ ที่บ้านก็มี นี่ก็ต้นกระถินนะครับนี่ มีดอกด้วยนะครับนี่ ถ้าดอกตุ้มๆอย่างนี้กินได้นะครับนี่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  นี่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 อย่างเงี้ยครับนี่ เนี่ยเนี่ย จะมีความมันๆนะครับ นี่ก็ ยอดเขานะครับ ผักกระถิน ผักเกษตร บ้านโตเตเรียกผักเกษตรนะครับนี่ ฝักก็มีนะครับนี่ แก่แล้วก็เอ่อ แก่เม็ดเขียวๆข้างในเขานะครับ แล้วก็ โรยบนจานข้าวเรานะ แล้วก็น้ำพริกตาแดงนะครับ อร่อยนะครับนี่ นี่ก็ยอดถั่วแปบนะครับ ก็ยังเลื้อยไปทั่วนะครับ ถั่วแปบ ไม่รู้ไม่รู้ว่าแม่ก็จะเก็บไว้ทำไม เพราะว่ามัน มันอายุเยอะแล้วนะครับ ถั่วแปบต้นนี้ นะครับ เดี๋ยวก็ไม่เอาออกสักที เดี๋ยว ชมต่อไปครับผม นี่ก็ต้นมะรุมนะครับ มีฝักเยอะแยะนะครับ ต้นมะรุม แต่โตเต๋ ไม่มีเวลาทำนะครับ แกงส้มมะรุมเนาะ ฝักเขาก็มีนะครับนะ นะครับ ฝักก็มี แต่โตเต๋ชอบเอาลวก เอายอดเขาไปลวกนะครับ นี่ก็มะละกอนะครับ ติดดอกแล้วนะครับ มะละกอนะครับ ต้นแก้วมังกรนะครับ ที่ปลูกใต้ต้นมะรุมนะครับเนี่ย ได้กินอยู่นะครับสำหรับแก้วมังกรนะครับ ใบดงใบด่างอะไรเขาแล้วมั้งผมไม่รู้นะ นี่ก็ มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ ลูกเขยนะครับ ให้มาจากราชบุรีเนาะมาปลูกได้ปีหนึ่งแล้วครับนี่ต้นก็เริ่มสูงแล้วครับ หวังว่าอีกไม่นานคงจะได้เก็บผลผลิตกินนะครับสำหรับมะม่วงหาวมะนาวโหนะมะนาวโหนะครับไม่ใช่โหมะนาวโหนะครับ ก็พอได้กินนะครับ นี่ สำหรับนี่ก็ต้นสีหลอดนะครับนี่ นี่ต้นสีหลอดนะครับบ้านโตเต๋ก็ยังมีอยู่นะครับ นะครับ น่าจะมีประโยชน์นะอยู่นะครับ ใบสีหลอด ใบเขานี่กินกับส้มตำได้นะครับ เนี่ยใบสีหลอดเนี่ย ผมเคยกินนะครับใบสีหลอดกินกับส้มตำได้นะครับใบสีหลอดต้นสีหลอด โคราชนะแต่ที่อื่นผมไม่แน่ใจนะครับ ว่าจะเรียกอะไรครับ ถ้าใครรู้ก็บอกได้นะครับ นี่ก็ต้นชยาอีกแล้วผักชยานะครับ กินไม่ทันก็ จิ้มตรงนั้นจิ้มนี้ก็เกิดนะครับผักชยาเนี่ยปลูกง่ายอยู่ครับ นี่ก็ต้นลำไยนะครับเนี่ย ปลูก ประมาณห้าหกปีแล้วครับแต่ว่ายังไม่ให้ผลผลิตนะครับต้นลำไยก็ขึ้นไป กำลังที่บ้านที่ไม่เยอะนะครับคือปลูกต้นไม้หลายอย่างก็อย่างว่าเขาก็ สูงแข่งกันนะครับ ก็จะมีผลเสียคือว่า สูงอย่างเดียว ไม่ติดลูกนะครับ ส่วนนี้ก็ต้นคูณนะครับแม่ก็ได้มาจากวัด บ้านไร่นะครับสมัยที่ เกจิอาจารย์ท่านยังไม่เสียนะครับคือหลวงพ่อคูณยังไม่เสียนะครับแม่ก็ได้พันธุ์มาปลูกนะครับประมาณเกือบสิบปีแล้วนะครับก็ ไม่ได้เอาให้ขึ้นสูงมากนะครับเพราะว่าบ้านโตเตอยู่ในตลาดเนาะ เดี๋ยวจะมีปัญหานะครับเพราะว่าต้นไม้สูงก็จะ มีปัญหากับเพื่อนบ้านอะไรหลายอย่างนะครับ ต้นคูณนะครับเนี่ยมาจากวัดบ้านไร่นะครับ วัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณปริสโทนะครับนี่ต้นคูณต้นนี้แหละครับเนี่ยได้มา โตเตก็ยังมาปลูกเปนอนอยู่นะครับ เดี๋ยวดูผักต่อไปนี่ก็ต้นเชอร์รี่นะครับโตเตก็ปลูกมาเป็นสิบปีแล้วเป็นพุ่มนะครับเวลาเขาติดผลนี่ ทั้งนกทั้งกระรอกอะไรก็จะมาพอได้กินอยู่นะครับ ต้นเชอร์รี่สำหรับต้นเชอร์รี่เนาะ ส่วนนี้ก็เป็นอ่างนะครับ นี่ครับอ่างก็จะเลี้ยงปลาหางนกยุงนะครับ แม่ก็จะเอาไอ้นี่ไปไหลเนี่ย เนี่ยพวกไอ้เนี่ย คือไป ไปทอเสื่อทอสาดได้นะครับสมัยก่อนเลยมาปลูกไว้ในนี้นะครับแกก็ได้อยู่นะครับ พอได้เอาไปทอเสื่อนะครับ ง่ายๆเลยนะครับนี่ ข้างๆอ่างก็ใบชะพูนะครับนี่ดูชัดๆเนี่ย บางคนอาจจะไม่รู้จักบางคนก็รู้จักดีนะครับกินได้นะครับประกอบได้หลายเมนูเนาะ นะครับ ทำได้หลายเมนูมากเลยนะครับโอ้นี่อะไรเนี่ย เอ่อเสาวรสหรือเปล่าลูกเสาวรสหรือเปล่าครับน่าจะใช่เพราะว่าข้างนี่มันมีเครือเสาวรสอยู่นะครับนี่เครือเสาวรสนะครับนี่ นี่ครับนี่ น้องชายให้มาจากระยองนะครับ ให้มาปลูก เป็นปีแล้วนะครับนี่น่าจะเป็นลูกเสาวรสลูกอ่อนหรือเปล่าเพราะว่าถ้าลูกสุกจะต้องเป็นสีม่วงๆนะอันนี้ออกสีเหลืองๆน่าจะเป็นลูกสุกนะครับไอ้ลูกอ่อนนะครับนี่ เสาวรสนะครับนี่ ใช่เลยครับนี่ น้องชายให้มาจากระยองครับพันมาปลูก นี่กอมะละกออีกต้นนะครับนี่ กำลังติดลูกเลยครับนี่ ครับมะละกอนะครับนี่ บางที เอ่อ เราซื้อมะละกอสุกมานะครับแล้วก็ มาเอาเม็ดเข้ามาหวานๆโยนๆ ก็ได้กินนะครับ ไม่งั้นก็ซื้อเป็นซองเลยมานะซองละสิบยี่สิบบาทก็มาหวานๆไว้นะครับช่วงหน้าฝนนะครับเดี๋ยวเขาก็ขึ้น พอได้กินนะครับสำหรับมะละกอ นี่ก็ มะรุมนะครับเนี่ย มันอยู่ใกล้สายไฟด้วยนะเพราะสายไฟจะเข้าบ้านอยู่ตรงนั้นนะครับ มะรุมนี่ก็ เด็ดเรื่อยนะครับ ไม่มีอะไรก็ น้ำพริกปลากระป๋อง มะรุมลวกนี่ก็อร่อยแล้วนะครับ มะเฟืองหวานตรงนู้น นะครับเป็นไงบ้างครับ สำหรับการมาชม สวนผักบ้านโต๋เต๋นะครับเป็นสวนผักแบบธรรมชาติเลยนะครับ ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรมากมายนะครับก็พอได้กินนะครับสำหรับ ยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะ ถ้าใครมีพื้นที่มากน้อยก็ลองไปหาผักต่างๆมาปลูกดูนะครับเพื่อลดค่าใช้จ่ายของเรานะครับสำหรับคลิปนี้โต๋เต๋ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติเข้ามาชม สวนผักบ้านโต๋เต๋นะครับขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่มากๆนะครับขอบคุณมากนะครับ เกียรติเข้ามาชม